สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม บ่าวเฒ่าจะพาไปตามครับแนวทางของตาเดชขอนแก่นหรือพ่อเดชครับงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นชุดบนล่างเก้าชุดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับพ่อหรือตาเดชส่งแนวทางมาให้บ่าวเฒ่ากับผมครับเข่าทั้งบนและล่างครับสามสิบหลักกับศูนย์แปด พ่อว่าครับงวดนี้พ่อจะให้สูตรนี้ครับผมสูตรเข้าบนเข้าล่างเก้าชุดครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าแนวทางของตาเดชขอนแก่นหรือพ่อเดชครับ งวดนี้ครับบ่าวเฒ่าจะนำเสนอพอว่านำเสนอเป็นชุดเข้าบนเข้าล่างเก้าชุดพี่น้องครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องครับถ้าชอบจึงตาม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่ว่ากันเด้อครับผมถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจดนใจจังตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับหรือจะเบิ่งไว้เพื่อความบันเทิงครับเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบเนาะพี่น้องครับเพื่อรุ่นก็ได้เนาะครับผมไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่าตาเดชขอนแก่นจะให้ชุดเข้าบนเข้าล่างตัวใดแน่ครับแล้วพ่อจะเน้นให้คู่ใดไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ มาตามพ่องวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วพ่อ
ครับวันที่ใดเหรอมื้อนี้เหรอ
เมื่อนี้วันที่สิบสี่ครับสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ครับพ่อ
วันที่ วันวาเลนไทน์ก็ดีตัวนี้
ครับวันวาเลนไทน์พอดีครับผม
เอา
ครับ
บนบาทเลยเสียชุดบนล่างได้บาทเนี่ย
ครับพ่อ
เพราะว่า มันมันเข้าดีก็คู่ชุดนะ
ครับ
บ่แม่นว่าคันบ่เข้าบนกับเข้าล่างจังซี่ได้ไอ้ที่จริงแล้วมันเข้ามาตลอดทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ว่าบางงวดมันก็ได้กลับ บางงวดก็ออกตรงบางงวดก็ออกกลับจังซี่นะ
ครับผม
ครับก็กลับไปแน่ผู้ใดมักตัวใดก็ได้
ครับ อ่า
ไอ้แต่ออกกลับมันก็บ่กลับบ่ทุกงวดดอก
เป็น
บางครั้งมันก็เข้าบนตรง เข้าล่างตัวกลับ
ครับพ่อ
เข้าล่างตรง เข้าบนตัวกลับประมาณนี้นะ
ครับ อ่า พ่อ
ล่ะแต่ว่า ครับ
งวดนี้จะเป็นสูตรเข่าบนเข่าล่างเก้าชุดแม่นบ่ครับเก้าคู่แม่นบ่ครับผม
ครับเก้าคู่ครับ
อ่า สูตรนี้เดินดีป่ะพ่อ
เดินมาตลอดครับ
อ่า
เป็นสูตรเป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่อยู่แต่ว่าเข้ามาตลอด
ครับ ครับ
เข้าบนเข้าล่างทุกงวดครับ
งวด อ่า เพราะว่างวดที่แล้ว
แต่ว่า
พ่อส่งให้ผมเอกะสามศูนย์เนาะพ่อเนาะกับศูนย์แปด
สามศูนย์กับศูนย์แปดครับ
ครับชุดเต็มพ่อครับผม
ครับ บางบางที่มันก็อาจสิมีหลักร้อยเข้ามาพร้อมได้ในในสูตรเนี่ย
โอ้ครับพ่อ ครับผม
เอาพร้อมพร้อมลงไปบัดเนี่ย
พร้อมแล้วพ่อพร้อมแล้วครับ
ครับ เอาเก้าชุดเด้อสิมี เก้าหนึ่ง
ครับพ่อเก้าชุดนี่คือมีเก้าหนึ่งครับ
เก้าสาม
เก้าหนึ่งเก้าสามครับ
เก้าแปด
เก้าแปดครับ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ
สี่สาม
สี่หนึ่งสี่สามครับ
สี่แปด
สี่แปดครับพ่อ
สองหนึ่งสองสามสองแปด
สองหนึ่งสองสามสองแปดครับ
ครับ มีเก้าชุดเท่านี้ล่ะ
ครับ
ให้เรียนไปกลับเอากันมักชุดใดก็ได้ถ้าเทื่อมันออกนี่
อ่าพ่อ ครับแต่ว่าถ้าไปกลับบนล่างนี่ก็สามสิบหกคูเลยที่พ่อ
ครับผมก็สิเน้นมีคูมีชุดเน้นอายุ
ครับอืมแต่ว่า
เอาเอา
พ่อ
ครับ
เก้าชุดนี่มาบนมาล่างให้เห็นแน่นอนแมันบ่ครับ
มาเห็นแน่นอนครับ
ครับผม อืม เอาพ่อ
มาบนมาล่างเห็นแน่นอนสิบ่
ครับ
สิบ่มาแตะล่างสิบ่มาแตะบน
ครับ
มามาพร้อมกันครับ
โอ้ถามามาทั้งบนและล่าง
ครับ
ครับ
ตามตามที่ตามที่สูตรนี่ตั้งแต่เริ่มต้นมาสิเข้าทั้งบนทั้งล่างมาตลอดครับ
ครับพ่อ
แต่ผิดผิดแต่บางงวดมีมีชุดออกครับก็นั่นละ
ครับ พ่อมีตัวเน้นให้บ่ครับบนล่าง
มีครับมี
ครับ
ไอ ชุดบนเนี่ยสีเน้น เก้าหนึ่งกับเก้าสามเด้อ
ครับ บนเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าสาม ครับ
ครับ
หนักตัวใดพ่อ
นักเก้าสามหรอครับแต่ว่ามักสุดๆละทั้งสองชุดนี่ละมักทั้งสองชุดแต่ว่าแต่ว่ามักที่สุดก็คือเลขสามครับ
หนักเก้าสาม ครับ ครับพ่อคือเน้นเก้าสาม
ครับ
ครับ คือฟันธงให้เลยว่า
เก้าสามสองเก้า
ครับพ่อ ฟันธงให้เลยเนาะพ่อเนาะบนนี่เนาะสองคู่เก้าสามกับเก้าหนึ่ง
ครับครับ
ครับพ่อ และล่างเลยครับ
เอาสามตัวใส่ก่อน
อ่าสามตัวพ่อ
ครับสามตัวเนี่ย สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามครับ
กับไอ้ หกเก้าหนึ่งเด้อ
ครับหก หกเก้าหนึ่ง ครับ
ครับ
หลักร้อยพ่อนี่มั่นใจสองตัวหนึ่งครับหลักร้อย
ครับมันใจอยู่สองตัวนั่นละแต่ที่จริงหลักร้อยมันก็มีทั้งเบิดสี่ตัวหมดละ
ครับ ครับผม
ก็มี มีสี่มีหกมีหนึ่งมีสามแต่ว่ามันชนกันหลายก็คือสี่กับหก
ครับ ครับอืม
ชนกันหลายที่สุดก็คือหก
ครับผม เน้นหางไหนเลยพ่อพ่อชอบหางไหนครับ
ที่ผมชอบผมก็ชอบหางที่มีเลขสามนี่แหละมักเก้าสามนี่แหละมันก็หกแต้มคือกัน
ครับ
เพราะว่ามันเด่นเด่นงวดนี่เด่นหกแต้มได้
ครับพ่อ
ขันขันว่ามันเก้าสามก็จะ ขันว่ามันสี่เก้าสามก็คิดว่าจะเป็นหกเก้าหนึ่งนี่แหละ
ครับอืม
ให้สองจุดนี่ละ
สามตัวให้สองหางเนาะพ่อเนาะสี่เก้าสามครับหกเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วล่างนี่พ่อล่างเน้นตัวไหน
ล่างเน้นให้สองแปดกับสี่แปดครับ
ล่างสองแปดกับสี่แปด ครับ
ครับแต่ตัวนี้ตัวเน้นสุดๆก็คือมักสองแปดนี่ละ
ครับเน้นสองแปด
ครับ
ครับพ่อ อ๋อ
อันนี้ก็ ให้เป็นแนวทางเด้อ
ครับผม
ถ้า ถ้า ผู้ใดมักก็จังตามบ่มักก็เบิ่งแล้วผ่านไป
<laughs> ครับ ครับ
ถ้ามันเข้าสุงวดสุงวดบาดห้ามาลงอีหลีมันบ่เข้ามันก็เปลี่ยนไปได้เด้อลังเทื่อ
อ่า ครับเพราะว่าตั้งแต่ตามน้ำพ่อมาพ่อจะให้ตัวเด่นเนาะครับพ่อ พ่อจะให้
ครับ
ให้ตัวเด่นมาตัวเน้นมา งวดนี้พ่อเลยว่าเอาชุด ชุดเข่าบนล่างเก้าชุดเนาะพ่อ
ครับ
ครับผม
ก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางน่ะนะฮะเทื่อตัวผมเน้นน่ะมันบ่เข้ามันไปเข้าชุดอื่นจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยลงให้ทั้งเก้าชุดนะ
ครับพ่อ อืม
อาจจะไปตรงกับ อันเพี้ยนผู้อื่นเพิ่น
ครับ อืม
มักชุดใดก็จัดเอาชุดนั้นละชุดใดมันตรงกับผู้เพิ่นแม่นๆก็
ครับ
จัดเอาเนาะครับ
อืม หาทุนหน่อยทุนหน่อยกับตามตัวเน้นเนาะพ่อเนาะเน้นบนเก้าสามเก้าหนึ่ง
ครับ ครับทุ่มหน่อยก็ เน้นนี่ละ
ครับ
เอาตามตัวเน้นนั่นละแต่ผมมักที่สุดอยู่นี่ก็คือ
ครับ
เก้าสามกับสองแปดล่างนี่ละ
อ่าคือบน
มัก
บนเก้าสาม
บนเก้าสาม
กับล่างสองแปด
ครับ ครับสองแปด
ครับแล้วพ่อพ่อนักตัวไหนงวดนี่พ่อ
เดี๋ยวนี้ผมหนักอยู่สองแปดครับ
สองแปดโอ
ครั้บ
ครับ
เหรียญเบิดหลายแล้ว
ครับลอตเตอรี่ก็ได้หลายใบเลยเนาะพ่อ
ครับได้เศร้า สามสิบใบแล้วล่ะ
โอ้ครับถามาสองแปดนี่ก็ถือว่า ได้หลายใบเนาะพ่อเนาะลอตเตอรี่ครับผมอืม
เพราะว่าคิดว่า หวยขังแรมเนี่ย มันสิบ่หลุดเปลี่ยนไปได้ความคิดได้เนี่ย
ครับ โอ้ ครับถ้าเพิ่นมักเลขวิ่งเนี่ยพ่อเลขวิ่งเลขเด่นนี่พ่อให้เพิ่นวิ่งให้เด่นตัวใดบนล่าง
วิ่งบนกับวิ่งเก้าแล้วครับ
ครับวิ่งบนวิ่งเก้าครับพ่อ
ครับ
วิ่งล่าง
วิ่งล่างนี่วิ่งล่างนี่วิ่งแปดครับ
โอ้วิ่งแปดตามตัวที่พ่อเด่นให้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าไอ้
ครับ
สูตรสูตรลักทิพล่างผมนี่ งวดนี้สองเด้อ
ครับหลักสิบล่าง
สองเส้นที่สุดเลย
โอ้ครับ
ครับ
กระตรงกับอาจารย์
สิบเจ็ดงวด สิบเจ็ดงวดแล้วว่าท่านหลุด
ครับตรงกับอาจารย์ชัยสารคามอยู่พ่อเพิ่นเด่นหลักสิบเด่นสอง เพิ่นกระเด่นสองแปดน้ำพ่อเนี่ยครับล่างเพิ่นเด่นสองแปดตรงกัน
ครับ
ครับพ่อ เพิ่นกระย้ำว่าหลักสิบหลักสิบเด่นสอง
มันก็ รัก มันเข้ามาสิบแปดสิบแปดงวดนี่แหละครับว่าท่านหลุดก็คือ
ครับพ่อ ครับผม
มันมีสามสูตรต้นต้นตัวได้ออกตัวนั้น
ครับ
งวดนี้มันต้นสองครับ
ครับพ่อ เอาพ่อบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนสามีเนาะพ่อเนาะ ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณพ่อเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับแนวทางครับของตาเดชขอนแก่นครับเป็นชุดบนล่างเด้อครับผมพ่อให้เป็นชุดเข่าบนล่างเก้าชุดครับผมเก้าคู่ครับแล้วพ่อมีเน้นให้บนล่างสำหรับทุนหน่อยครับเอาไปเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับไปเบิ่งน้ำกันครับ แนวทางของตาเดชขอนแก่นครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นชุดเข่าบนล่างเด้อครับพี่น้องเก้าชุดครับ มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปดสี่หนึ่งสี่สามสี่แปด สองหนึ่งสองสามสองแปดครับทุนหน่อยครับ จัดตัวเน้นนะครับเน้นบนเก้าสามเก้าหนึ่งครับพอเน้นที่สามนะครับเก้าสามครับส่วนเน้นล่างครับสองแปดสี่แปดพอเน้นที่สองแปดครับผมสามตัวครับสี่เก้าสามตัวเด่นหกเก้าหนึ่งตัวร่องเด้อครับสำหรับสายวิ่งครับพอว่าวิ่งบนฟันที่เก้าครับวิ่งล่างฟันที่แปดครับผมถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจจังตามเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับนำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นครับแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่าน้ำโชคครับขอท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ทั้งช่องถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ